สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องเฮามายังดำมานี่ฮะ
จักมาหยังก็บ่ฮู้
อ้าวสร้างว่ามาผูกแขนหลานน้อย บ้านโนนหัง
อยู่บ้านโนนหัง
บ้านไผ
บ้านอืมบ่าวว่าหยัง
เนาะ
บ้านเสาหละ
บ้านเอื้อยน่ะ
ลูกบ่าวลอน
สบายดีพี่น้อง
ยักว่ากล้องนะ
เจ้ากองหลัง
บ่
มามาผูกแขนโดยเฉพาะว่า
มาผูกแขนแม่น
อืม
มาไว้น้องดูมาไว้ไอ้ดู
เจ้าจะเอาบ่
ไม่ใช่หลานนะหันไปดู
เจ้าจะเอาบ่
เอาหันบ่ได้ นี่เดี๋ยวไปลุงหลานโมโอ้โหน่า
อืม
ลงอาบน้ำเบิ้งเจียนมให้กินอีกนี่
เอาให้กินไปเลย
มันบอกอ่าเอาอ่าไม่เคยอยาก
ไปดึงหอยนะลุงกี่หน่วย
บ่อยากเนาะที่แท้เป็นยาเนาะแต่เราพัดอ่าเอาอ่าเอา
บ่ได้มี
ถ่ายกันเรียนเรียน
เนี่ย
ผัดบ่เว้ายังสิมีคนเบิ่งบ่เว้าหลานน้อยผู้หญิงผู้ชายก็บอกไป
ผู้ชายเอ๊ะอืมภาคช่วยภาคช่วยแม่ <laughs> ผู้บรรยายได้
ถ่าย ถ่ายบ่เว้าก็สิเบิ่ง
เบ่งแหละ
เว้า
ว้าว
ลูกบ่าวร้อนนางก็ออกกรรม
ลูกบ่าว
ผู้ชาย
บอลอนวะฮะก็ออกกรรม
มาปิดดากได้ค่ะเจ้าเห็นดากได้
คัน คัน คันคันรุ่นแบบไม่มียิ่งลูกผู้ชายอะผู้ชายนะเพราะว่าก็เจ้าของยังได้ลูกผู้ชาย
ตายของมัน
ฮะ
อะไรของมึง
บอกว่าลูกผู้ชาย
โอ้ยถ่ายก็เงอะงักงักอยู่ถ่ายแล้วก็หันวนไปเบิ่งภาพขอปรับควันหมด
อันนี้พาควันไปลงที่ว่ามาผูกแขนอันเดียวไปลงมีพาขาเด็กอะพอแป้งไก่เนาะแล้วก็น้ำหอมแล้วไก่สองตัวนะไปลงแล้วมีน้ำส้มมาเลยนะไปลงพาควันตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มแบบว่าหมอสูตรยังบ่มานะไปลงเป็นไปสูตรเฮือนไปลงนั่นแหละไปลงอันนี้นะคือผ้าควันผูกแขนอันนี้ก็เป็นผ้าผูกแขนไปลุงที่ว่าขาวๆอันเด็กไปลุงมีน้ำหอมไปลุงมีทุกอย่างวิดีโอไปสำคัญแหละนะไปลุง
คือปลา
ใช้ผ้าควัน พาคน
ป่า
อันนี้ลูกเพิ่นปะลุง นอนอยู่ คนถามมาผูกแขนเนาะ อยู่นอกผู้ก็มีเนาะ
กินจะตื่นอีกยันตายบ่มา มานะนั่งลงนะอย่าตายบ่ ตัวเนี่ยมาตัวใส่เบียร์ใช่ยังจะยาแล้วนะมา
ว่า
ลูกเพิ่นปะลุง โอ้โห น่ารัก
แมงกะพรุน
โอ้ยอย่าว่ากูนั่งอยู่ในเฮ็ดป่า
มาก
พวกแนวขึ้นทันมาเขาเจ้าทดให้กันแล้ว
อีกสามนาที สี่สิบสามนาที
มาตัวนั้นคือใจจ่อย
สามนาทีสี่สิบสามสี่นาที
นั่นมาอีกแหละ
แต่งไปเลย
มาแล้วนี่ก็มาตั้งวงนี่แหละน้ำส้มน้ำขาวน้ำเขียวน่ะมาโลด
จะใส่แม่กระโปรง ใส่ส่งใส่กระโปรงใส่แม่
โอ้โหมี มีอะไรก็ไม่รู้
ใช้ความปากนะแม่ เอามาดูจ่องไหม
บะหมี่กินไปเลยบะหมี่
อันนี้น้ำยัง
เอาหลายๆเลย
มันเป็นน้ำเก๊กฮวยนี่
อันนั้นเป็นแม่เป็นลุง
จะเอาไป
จักซื้อหยังก็บ่รู้ยังบ่ทันได้รู้บ่ลุง
เก๊กฮวยแช่เย็นนะครับ เฮ้ยได้ได้นี่ กินบ่แม่ น้ำเก๊กฮวย
ลูกเพิ่นบ่ลุง เปลี่ยนผ้าห่มอยู่เลยเลย
เป็นบักเหนียงอะเนาะ
กินอันนั้นแล้วมันอิ่มแล้ว
หลากหลายหลาย
<laughs>
สั่งขนมเนาะก็มันเบ่งเห็นเป็นตาสร้าง
ขาลายนะปิดไว้
อะจึ๊กอะจึ๊กอะจึ๊ก
เลือดดำถ่ายเออ
น้ำแข็งแข็งใส่ใส่
เอาเอาคืนนี้ยังนี่นะเหียงไปขาแต่เกิดมา
ยังกินเลยเราไม่ได้เลือกแล้วอะ
เห็นบ่ฮามา
น้ำแข็ง
เ
เอาไปใส่นี่
นาะ
แต่งแล้วแล้วแต่ง โอ้ยบอกยายซื้อมาอยู่บ่
จะเอาลายเลย
กินกินชนเขาลงก่อนมันจะมันลดนะ
อืมโอ้ยมื่นตาก็อย่างอย่างมื่นตาก็มาประแจ้งเบิด
อ้าวอ้าวก่อนไปประตูเอา เป็นเย็นไว้
พอมาแพ้
โอ้ยหลายจอกเดียว แต่เศร้า เบิดจอกเดียวนั่นแหละบ่ได้หลายดอก แต่น้ำเต็ม
อันนั้นเป็นลูกน้อยเพิ่นนะบ่ลุง
แต่น้ำเต็มปะนั้นยังใส่น้ำเอื้อ เต็มก็คอยกินนั่นแหละ
มันก็แซวๆไปเลย อยู่นอกกูก็หลายเด้อเด้อไปเลย มีน้ำส้มน้ำบานเมียนไปเลยอยู่ก็อยู่นอกกูหลายๆคนเด้อ
ตาเดียวกับ ตาหนึ่งล้าน
สบายดีพี่น้อง
ตอนดำนา
จ้า
มือตาเดียว
อันนั้นครับก็บ่ฮู้เนาะแต่เห็นเรามาอยู่
สบายดีพี่น้อง
เจดำ
เห็นดูๆสุดแม่น
ดำ ไม่บอกก็รู้
เจดำบ่คนนี้บ่เจดำ
แมนคนนี้ล่ะ
ได้ยินได้ชื่อ
อืมเจดำเจเขียว
เพราะว่าเห็นเห็นดูๆเห็นแต่ เจใส่แดกแล้วก็ บ่มี นั่น
นี่นอนหลาหลาน
อืม จะคือไผ่แต่ว่าดังละคนก็ละแต่ว่า แต่เฮาน่ะดัง
คือผู้ชาย
ทรายเนาะ
ชื่อว่าในมิน
มาได้แล้ว
ตั้งว่า
ลัดละลัดละวัดบอก
ดัง
บ่เอาแล้วลานละวัด
เพิ่นให้ชื่อวัด
เหมือนบันนางมันดงแง่ ขี่เนาะ ขาอัน หมอสูตรมา
ปะลุง ยังบ่ได้ผูกเดียวยังออกมานั่งพักอยู่นอกอยู่ปะลุง อืม ยังบ่ได้ผูกอยู่ ยังออกมานั่งอยู่นอกเนาะปะลุง ว่ายังสูญเงินยังบ่แล้วปะลุง
อันไปขอเมียผู้ชาย พ่อกับแม่ลงมาแล้วติดลูก ตอนนี้เขาเอาไปกักตัว
ช่วยกันไปเลย ยังบ่ทันได้ ยังบ่ได้ผูกอยู่ออกมานั่งกับไอ้นอกเนาะปะลุง ทางนั้นก็แซวกันได้นานปะลุง จะกินหยังก็บ่ได้อุบดง อืม ว้าอร่อยจริง
ยายสองยังนี่
ส่งน้องดำ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี น้องดำเนาะบัดนี้ผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้น้องดำมาฮอดบ้านโนนหัง
ฮะก็เคยมาสองเทื่อเทื่อที่สองเลย
มาสองเทื่อแหละ บ่
อืม
อันนี้
ดีดอกกัน
อยู่ในเรือนเนี่ยก็มีคือกัน นั่นน่ะ
ป้าพลัง
ดอกจะปลาพลัง
อืม มันบ่แม่นดอกแล้วอื่นดอกขาวๆอันนี้ได้
เป็นดอกไม้
อืม
ดอกไม้มงคลคือกัน
อ่ามันบนก็ดอกมันน่ะมันก็เขาก็นั่นแหละนั่นแหละสีสีเหลืองอันนี้ อันนี้สีนี่เขาเขาเรา
มันคือคือเนาะคือดอกจำปา
ก็คือ รู้ความคิดลาย
นั่งพักเนาะป่าลุง เวนั่นเวนี่ อุบมาบอกแคน ตอนนี้กำลังสิมาเอาลุงกินจักกินยังกะบ่ลุง
ก็หมักหมักนี้
หมากยัง
คิดว่าอะไรจะตก
ยังถ่ายเลย ยังบ่ได้โปะอยู่เลย ยังเด้อ ยังนั่งท่า อยู่ในเฮือนใกล้ๆนี่แหละไปลง ปลา คลิปนี้เราก็สิได้ลาแล้วป้าลุงอย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รับชมช่องน้องดำนั่นเลยป้าลุงขอบคุณล่วงหน้า ไปแล้วถ้ารุ่นคลิปต่อไปป้าลุงไปแล้วสบายดี
ไปที่พ่อแม่ ประกอบกับ เอฟ ซี น้องดำ
อืม
มากอบกูอยู่ที่เจ้าของซ่องเด้
<laughs> ไปแล้วสบายดี